สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล้วยหนึบกันนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็มีแค่1กล้วยนะคะ 2ก็จะเป็นน้ำเกลือค่ะ เราใส่เกลือลงไป1ช้อนชานะคะ แล้วเดี๋ยวเราปอกกล้วยนะคะ แล้วก็หั่นกล้วยออกเป็น4ชิ้นนะคะ แล้วก็มาแช่ในน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะไปอบด้วย หม้ออบลมร้อนตรงนี้นะคะ กล้วยหนึบกล้วยเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรา มาทำกันเลยค่ะ กล้วยของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นกล้วยนะคะ ออกนะคะ เป็นลูกๆนะคะ แล้วก็แบ่ง4ชิ้นนะคะ แบ่ง4แบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วเราก็เอาไปใส่ในน้ำเกลือ ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ เราก็จะใส่ในน้ำเกลือแบบนี้นะคะ แช่เอาไว้นะคะ หลังจากเราหั่นกล้วยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราแช่อยู่ก็คือน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือเกลือก็ใส่แค่1ช้อนชานะคะ ก็แค่ไม่ให้กล้วยดำนะคะ แล้วเราก็จะ ตักขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็ไปใส่หม้ออบลมร้อนกันเลยค่ะ ซึ่งการแช่น้ำเกลือนะคะ ก็ จะช่วยให้กล้วยนะคะ มีรสชาติเค็มๆด้วยนะคะ เราก็มาเรียงใส่ในหม้ออบลมร้อนกันเลยนะคะ ก็จะได้กล้วยออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการอบหม้อลมร้อนกันเลยค่ะ เจเจจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับ กล้วยของเรานะคะ ว่าเราต้องการที่จะสุกขนาดไหนนะคะ เหลืองขนาดไหนนะคะ ครั้งแรกเจเจจะเปิดไฟอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีก่อนนะคะ ก็เวลาผ่านไป 10 นาทีนะคะ สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับกันอีกแถบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ตั้งเวลาไว้ประมาณ 10 นาทีเช่นกันค่ะ ครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาหยิบใส่จานกันเลยนะคะ หน้าตากล้วยหนึบของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ กล้วยหนึบของเรานะคะ จะมีสีสันสวยงามน่าทานมากค่ะ เราสามารถทำเป็นของว่างนะคะ หรือสามารถทำไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะต่อยอดโดยการทำขายก็ได้ค่ะ รสชาติกล้วยหนึบนะคะ ก็จะหวานนิดๆนะคะ เค็มหน่อยๆ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูกันนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้นะคะ ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเจเจมาแล้วด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้ว และทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ